รัฐประหาร จอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ ยึดอำนาจรัฐบาลจอมพล ป. พิบูลสงคราม ช่วงเวลา รัฐประหารจอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนของวันที่ 16 กันยายน พ.ศ. 2500 โดยเริ่มมีการเคลื่อนกำลังพลและควบคุมพื้นที่สำคัญต่างๆ ในกรุงเทพมหานคร การยึดอำนาจสำเร็จในวันเดียวกัน และจอมพล ป. พิบูลสงครามก็ถูกบังคับให้ลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในทันทีหลังการรัฐประหาร สาเหตุของรัฐประหารโดยจอมพลสฤษดิ์ ธนะรัชต์ ในปี 2500 ได้แก่ 1. ความไม่พอใจต่อรัฐบาล ประชาชนและกลุ่มนักการเมืองไม่พอใจการบริหารประเทศของจอมพล ป. พิบูลสงคราม เนื่องจากการทุจริตและการใช้อำนาจในทางที่ผิด 2. ความขัดแย้งภายในกองทัพ กลุ่มนายทหารรุ่นใหม่นำโดยจอมพลสฤษดิ์เห็นว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงรัฐบาลเพื่อประสิทธิภาพในการบริหารประเทศ 3. การเลือกตั้งที่ไม่เป็นธรรม การโกงการเลือกตั้ง และการใช้อำนาจมิชอบของรัฐบาลทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ประชาชนและผู้นำทหาร
บทสรุป บทสรุปของการรัฐประหารในปี 2500 หลังจากการรัฐประหาร จอมพลสฤษดิ์ ธนรัตน์ได้เข้าควบคุมอำนาจและเข้ามาเป็นผู้นำรัฐบาลจอมพล ป.พิบูลสงคราม ต้องลี้ภัยไปต่างประเทศ รัฐบาลใหม่ของจอมพลสฤษดิ์ได้เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจและสร้างความมั่นคงในประเทศ แต่ก็มีการใช้อำนาจเผด็จการและการละเมิดสิทธิมนุษยชนกว้างขวาง จนทำให้เกิดผลกระทบต่อเมืองไทยในระยะยาว